สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ โอ้ <coughs> ไม่ได้รีวิวขายของตั้งหลายวันนะครับ ไอนะครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขออนุญาตรีวิวขายสินค้านะครับ อันนี้สินค้าทำขึ้นจากเหล็กตลับลูกปืนนะครับ เป็นมีดมาสเต้นะครับ ไว้หั่นไว้ซอยนะครับ อันนี้เหล็ก ทำขึ้นจากเหล็กตลับลูกปืนนะครับ ลูกมันนี่นะครับ เราไปรีดมามันขึ้น <coughs> ขึ้นคมนะครับทำ มีดไว้หั่นไว้ซอยนะครับ สันจะหนา สันจะหนาสี่มิลนะครับ สันหนาสี่มิล กว้างสองนิ้วพอดี คมจะยาวเจ็ดนิ้วนะครับ ยาวเจ็ดนิ้ว ด้ามยาวห้านิ้วครับ ด้ามทำจากไม้พยูงนะครับ เราใส่หมุดทองเหลืองให้ แน่นหนาเลยนะครับ ใส่โมเสสให้สองตัว รูร้อยเชือกหนึ่งอันนะครับ ท่านไม่ต้องกลัว เราใส่หมุดทองเหลืองให้แน่นหนาเลยนะครับ สันหนาสี่มิล กว้างสองนิ้วพอดีนะครับ ไม่หั่นไม่ซอยนะครับ เป็นเหล็กตลับลูกปืนนะครับ ลูกปืน เป็นเหล็กลูกปืนแท้นะครับ แข็งทน คม ครับ ครับผมประมาณนี้ครับ เรามีฝักท่อ พี วี ซี ให้ท่าน <coughs> พกพาไปไล่ไปสวนไปเที่ยวท่องเที่ยวเดินป่านะครับ ทิ้งใส่รถไปทิ้งใส่กระเป๋าเป้ไปได้นะครับผูกเชือกให้ รัดเข็มขัด ใส่เอวไปได้นะครับ ท่านใดสนใจโทรมาได้เลย เรามีบริการเก็บปลายทางด้วยนะครับ ครับ ด้ามไม้พยุงเป็นไม้มงคลนะครับ ใส่หมุดทองเหลืองให้แน่นหนาสวยงาม พยุงลายแดงดำ ครับ สนใจโทรมาได้นะครับ ขอบคุณครับ